ทางลง ไปแปลงนะคะ ส่วนที่สามค่ะ อันนี้ดูความลาดชัน สู้ชีวิตมากนะคะ
ไปง่ายหนึ่งที่สามสี่ห้าไปง่าย
นี่ไปง่ายไปง่ายทางนี้ง่ายแล้วแกบอก
ง่าย
ยิ้มไม่ไว้
<laughs>
ยิ้มยิ้มหัวเราะ ยายน้อยหัวเราะ
โอ้โหดู แกลุกนั่งหลายรอบแล้วคนนั้นอ่ะ
ฮะ
นี่นี่เขาเอายางมาวางไว้ข้างทางแบบนี้เนาะ
เก็บเก็บยาง
เก็บเสร็จแล้วก็มาใส่ถุงวางไว้
ไปขากลับเหรอ
ไปทางไหนก็ไปทาง
ข้างทาง
ก็ใช้รถ
มันน่าจะกิ้งกิ้งกิ้งลงมา
ถอย
ขากลับใส่ปิกอัพเราไปขาย
อยากกินอะไรอ่ะยาย
สองกระสอบแล้วก็
อยากกินอะไรชาเย็นใช่ไหมอย่าหิ้วใส่ถุงไว้โอ้มันก็ไปทั้ง
ชาเย็น ชาเย็น
นี่
คันนี่หว่า
ดูดีดูดีโอ้
เริ่ม
เนี่ย
โหดู
ที่เนี่ยลงลำบากเนี่ยลงยาวนู้นเลย
โอ้โห โอ้อย่างนี้เลย
ถ้าฝนทุกๆก็ลงไม่ได้นะ
โอ้
ต้องรถไถอย่างเดียว
อันนี้คือนี่ไม่มีฝนนะถ้ามีฝนคือ
ฟู ฟูวินไปละหน่วยงานต้องเข้าแล้วล่ะ
หมดสิทธิ์เลยอืม
อ๋อ
โฟวินก็ไม่ได้
ไม่กล้าขับ
ถ้าฝนตกหนักอะ
ต้องรถไถแกบอกรถไถเท่านั้น
เออต้องโมวินกับถนน
โฟวินก็ไม่ได้ครับ
เราต้องขับออกมาสวนทุกวัน
เออ
แล้วยาง
ไม่เป็นไร
ไป
บีบ
ที่
ได้แบบ
ที่ศูนย์แต่ละศูนย์ก็มีโฟร์วินอยู่แล้วเดียว
ช้าๆเบาๆเลยนะคะ
ที่นี่
รถไถ
คันนั้นเขาจะไปได้เร็วกว่าเราเพราะว่าเขาเป็น
ถ้าเป็นนี่
โฟร์วินแน่นอน
ยางแบบ
ถ้า
ยางอีกแบบหนึ่ง
ถ้ามันแข็งแข็งก็บีบยางรั่วอย่างนั้นอันตรายโฟวินก็โฟวิน
อืม
ที่ว่ามันลงร่องมันบีบยางรั่วเลย
โอ้โหนะคะ เราจะ ดูความทุลักทุเลมัน ถึง
เดี๋ยวคืนนี้
ส่วนที่สามค่ะส่วนชื่ออะไรคะคุณรบ
โอ้มันมีเวลาเบิ่งเปิด
ส่วนที่สามน่าจะเป็นของพี่คนนี้ไหม
นึกถึงภาคใต้ตอนที่ผมไปอยู่ที่เข้าไปไปเที่ยวลงเลื่อยเถื่อนแถวไอ้ประจวบครับ
น่าจะของคนนี้ไหม
ยิ่ง ต้องใช้รถ
ประชนนะคะ
เอาประชนอ๋อ
ประชนโอเค
ต้องใช้โฟวินอย่างเดียวเหมือนกัน
มา